ดูวอลเลย์บอลสด ไทยญี่ปุ่นถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม สด ดูวอลเลย์บอลสด ไทยญี่ปุ่นถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม สด ประเดิมเกมแรกได้อย่างงดงามสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เอาชนะไต้หวัน ไชนีสไทเป มาได้ สาม ลบหนึ่ง ซึ่งเซตที่ทำเอาลุ้นใจจดใจจ่อก็น่าจะเป็นเซตที่สองเพราะไต้หวันทำเกมรุกได้อย่างดี จนได้เวทจากไปไทยไป กระทั่งโค้ชด่วนต้องเปลี่ยนเพียวอัชราพรลงมาทำเกมจึงทำให้ ทีมชาติไทยชนะได้ในที่สุดนั่นแสดงให้เห็นว่าการมีโปรแกรมที่ถี่ของสาวสาวทีมชาติไทยมีผลไม่น้อยกับสภาพร่างกายและความพร้อม และในเกมนี้ต้องชื่นชมไต้หวันเพราะพวกเธอก็แสดงให้เห็นถึงเกมรับที่เหนียวแน่นชนิดที่เรียกได้ว่า คนตบยังท้อได้เป็นอย่างดี เห็นได้ชัดจากในเซตที่สองที่กว่าสาวไทยจะได้แต่ละแต้มจากไต้หวันนั้น ต้องใช้ความอดทนสูงมากดูวอลเลย์บอลสดและหลังจากที่ชาติไทยลงสนามในรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายและเข้ารอบแปด ทีมในฐานะแชมป์กลุ่มทำให้ต่อไปจะไปพบกับคาซัคสถานก่อนที่จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นต่อไป ดูวอลเลย์บอลสดวันที่ สอง ตุลาคม หกสิบหก ไทยชนะมองโกเลียณสนามต้อฉิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ยิมเนเซียม ซึ่งสถิติการพบกันของทั้งสองทีมมีดังต่อไปนี้ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันสิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลียแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ศูนย์ถึงสาม เซตด้วยคะแนน สิบสองถึงยี่สิบห้า เก้าถึงยี่สิบห้า ห้าถึงยี่สิบห้า วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด ดูวอลเลย์บอลสด วันนี้ไทยจะพบกับญี่ปุ่น แฟนๆวอลเลย์บอลต้องไม่พลาดร่วมส่งกำลังใจดูและเชียร์สาวไทยได้ทางช่องฟรีทีวี หรือจะดูออนไลน์สามารถคลิกในลิงก์ด้านล่างได้เลย มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ไทยพบญี่ปุ่น รับชมถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอช ดี ไทยพบญี่ปุ่น รับชมถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play ไทยพบญี่ปุ่น รับชมถ่ายทอดสด Workpoint ไทยพบญี่ปุ่น รับชมถ่ายทอดสด